พันสองซื้อมาได้ไง โอ้มีประโยชน์มาก <laughs> ซื้อมาทำไม พลาสติกง่อยๆมาอย่างเงี้ยเจ็ดสิบบาทอ่ะ เอามาทำไมก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยทุกคน มันเป็นความโกงของดิฉัน ของเขาไม่ได้ defect ค่ะ แต่อีเนี่ย defect เอง <laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวของที่สั่งมาจาก Temu ว่าตรงปกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คือสั่งมาเยอะมาก คือสั่งตอนแบบใกล้ๆจะนอนเลื่อนไป แล้วคือ Temu เนี่ยมันแบบ มัน มันขายเก่งอะ มัน มัน offer นู่นนี่นั่นให้เราเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตกหลุมมันจนได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่การสั่ง Temu ครั้งแรกของเชอรี่นะคะ ก็เมื่อตอนที่ Temu เปิดตัวใหม่ๆที่ที่เยอรมันเนี่ย ก็เคยสั่งมาแล้วรอบนึง เพราะแบบเราเลื่อนเลื่อนเฟซดูแล้วเราก็แบบ เห็นของที่แบบว่า เฮ้ย ดูดีอ่ะ แล้วถูกมาก ก็คือตอนนั้นได้อันนี้มาซื้ออันนี้เป็นสีนะคะ เป็นสีแมจิกอะไรอย่างเงี้ย ราคาเท่าไหร่รู้ไหม สองจุดห้าเก้า อ่ะ ประมาณร้อยเดียวอ่ะ แล้วดูไม่ใช่มีแค่นี้นะ ร้อยเดียวคือได้ขนาดนี้เนี่ย มีฝั่งนี้ด้วยนะ หนึ่งร้อยบาทนิดๆนะคะ เราก็เลยสั่งมาดูว่าแบบมันหลอกลวงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอสั่งมาก็เลยสั่งของอย่างอื่นด้วยอีกเล็กๆน้อยๆอ่ะ เอ่อ อันเนี้ยโอเคมากเลยสีเขียนติดสีดีนะ ให้ฟิลลี่ไว้วาดรูปเล่น คือแบบได้อันนี้มาถือว่าคุ้มมากนะ แต่ว่าอีกสองอย่างที่สั่งมาเป็นแบบของใช้ในครัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือคุณภาพแย่มากสั่งมาแล้วแบบไม่ได้ใช้ต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันถูกมากไง ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่สั่งของจาก Temu แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แบบรู้สึกว่ามันหลอกเราอะเราเหมือนมันแบบว่าเออสั่งครบเท่านี้นะ จะได้ voucher คืน ได้ voucher มาซื้อของคืน ห้าสิบ ยูโรอะไรประมาณเนี้ย แต่พอเรา ได้ voucher กลับมาจริงๆ มันแบ่งจ่าย คือมันจะให้เราแบบส่วนลด ห้า ยูโร เมื่อซื้อครบ ห้าสิบ ยูโรอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คูปองที่มันคืนให้มา มันไม่ใช่ว่าแบบว่าเอามาใช้ได้ครั้งเดียวไง ซึ่งมันก็แบบ ก็เป็นวิธีการขายของเขาอะนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ยินกลุ่มที่เราเข้าไปแฝงตัวอยู่เนี่ย เขาก็แบบมาบ่นๆกันว่าแบบเนี่ยโดน โดน Temu แบบลิงก์กับบัตรเครดิตแล้วโดนดูดเงินหรือว่าสั่งของแล้วแล้ว cancel แล้วแล้วแล้ว Temu ไม่คืนเงินอะไรอย่างเงี้ย คือกว่าจะได้เงินคืนยากมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่เราเห็นว่ามันหลอกมันเหมือนหลอกเยอะอะ คือฝรั่งเองเนี่ยก็รีวิวกันเยอะมากว่าสั่งของมาแบบไม่ตรงปก ก็เลยห่างหายไปไม่ได้ซื้อของจากแอปนี้มาประมาณแบบเป็น ปีสองปีมั้ง จนมาอาทิตย์ที่แล้วก็เลื่อนเลื่อนฟีดดูตามปกตินะคะ แล้วก็แบบเห็นของที่แบบว่า เฮ้ย เออ อันนี้น่าใช้เนอะ อันนี้เราอยากได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย กดเข้าไปปุ๊บ ลิงก์เข้าไปที่ Temu เลยค่ะ พอลิงก์เข้าไปถึงหน้าแรก นางก็จะแบบว่ามีสปินล้อหมุนใช่ไหม ให้กดเสี่ยงโชคว่าเราจะได้คูปองส่วนลดหรือได้ของฟรีได้อะไร กดปุ๊บ รอบแรก เฮ้ย ได้ของฟรีหนึ่งชิ้น แต่ว่ายังไม่หมด คุณยังมีสิทธิ์ได้ เอ่อ สปินอีกสองครั้ง ก็กดอีกสองครั้งก็ได้ของฟรีมาอีกทั้งสองครั้งก็รวมเป็นทั้งหมดสามชิ้นที่ได้ฟรี เขาก็ให้จริงๆให้ฟรีจริงๆเลือกมาสามชิ้น แต่รู้สึกว่ามันมีข้อแม้ว่าเราต้องซื้อของในนั้นด้วยอีกประมาณห้าสิบยูโร ซึ่งดิฉันก็โอเคไม่มีปัญหาก็เลือกไปเลือกมากลายเป็นซื้อร้อยยูโร เห็นไหมวิธีมันได้ผลจริงๆอ่ะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเรามา ดูของกันเลยค่ะ ว่าตรงปกหรือเปล่า นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจแรกนะคะ จะมีมาสามแพ็กเกจเขาส่งมาให้เป็นสามห่อ ก็ แต่อีกห่อหนึ่งเนี่ยยังมาไม่ถึง วันนี้ก็เลยมีแค่สองแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวมาเปิดแพ็กเกจแรก เดี๋ยวมาเปิดแพ็กเกจ เดี๋ยวมาเกิด เดี๋ยวมาเปิดแพ็กเกจแรกดูก่อนค่ะ แล้วคือดิฉันก็จำไม่ได้นะคะว่าสั่งอะไรมาบ้าง คือ ง่วงก็ง่วง เลื่อนก็แบบเลื่อนยิ่งเลื่อนยิ่งหยุดไม่ได้เหมือนเลื่อนดูวิดีโอคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ย จำก็ไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรมาบ้าง โอ้ โอเค เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้นะคะเป็นแบบ ด้วยความชอบกินของทอดไง ก็มีแล้วหนึ่งอันรู้สึกว่าเวลาทอดแบบไปงานทอดสปริงโรลไปงานเยอะๆแล้ววางไม่พอ ก็เลยซื้ออันนี้มาใช้ค่ะ ก็เป็นตะแกรงพักของทอด โอเค คุณภาพใช้ได้เลยค่ะ ผ่าน เดี๋ยวจะบอกราคาด้วย ดูโอเค คุณภาพ มีมาให้สองชิ้น แต่คือมันก็บางๆเนาะ เออ แต่ว่าโอเคอะ แต่ไม่รู้ว่าสีจะลอกหรือเปล่า แต่อันนี้ผ่าน เดี๋ยวดูราคาเท่าไหร่ คือชิ้นนี้นะคะ พอมาดูราคาแล้วตกใจ ทำไมตอนซื้อเหมือนแบบงงง เหมือนโดนหลอกให้ซื้อเหมือนโดนสะกดจิตอะ ถ้าเกิดมาเห็นราคานี้ ไม่ซื้อนะเนี่ย ชิ้นนี้ สิบสี่เก้าเก้า อะ ประมาณห้าร้อยกว่าบาท ซื้อได้ไงอะ คือมันงงจริงๆตอนนั้นแบบตอนกดตามันลายมากค่ะ เพราะถ้าตอนมีสติชิ้นนี้ห้าร้อยกว่าก็จะไม่ซื้อนะ หมดไปหนึ่งชิ้น คุณภาพโอเคก็มันห้าร้อยกว่า ตายแล้ว มาดูแล้วแบบ ส่งคืนดีไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูชิ้นที่สองกันต่อค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ คือที่สั่งสั่งมาก็จะเป็นของใช้ในครัว เกือบทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้นะคะยังวนเวียนอยู่กับของทอดอยู่ คือ ชอบกินของทอด แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็ก็น้อยลงแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดูแลสุขภาพมากขึ้นกินสลัดเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ของนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังซื้อเก็บไว้ เพราะว่าก็ยังทอดกินอยู่ ไม่ได้เลิกไปเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นหม้อ หม้อที่เอาไว้แบบ deep fry ไว้ทอดนะคะ เพราะว่า เขาก็จะมีทำเป็นนิดๆให้ลินลินน้ำมันออกง่ายขึ้น แล้วก็ ฝาเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ อ่าฮะ แล้วคือที่สำคัญที่ซื้อมาเนี่ย คือมันมีตัววัดอุณหภูมิด้วย เพราะว่าเวลาเราทอดของ คือถ้าอุณหภูมิมันไม่ถึงบางทีทอดแล้วมันมันไม่กรอบ มันไม่สวยไง นี่อันนี้เป็นที่แบบ มันก็กระเดิดกระเดิดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ก็ให้ใส่ตรงนี้ ก็ให้ตั้งตรงนี้ อ๋อ ตั้งแล้วน้ำมัน <laughs> ตั้งแล้วน้ำมันมันจะไหล นี่ไงคะ พอตั้งตรงนี้ใช่ไหม น้ำมันมันก็จะไหลกลับลงมาตรงนี้ อ๋อ โอเค โอเค อันนี้นะคะ ราคา ดูก่อนจำไม่ได้ อันนี้ราคา ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า ยี่สิบแปด สามสี่สิบสอง พันสอง ซื้อมาได้ไง พันสองค่ะ ซื้อมาทำไม เฮ้ย ตอนนั้นคือไม่รู้ตัวจริงๆ ตอนกดอะสาบานเลยว่าแบบ ไม่คิดว่าราคามันแพงหรืออะไรนะ ทำไมตอนนี้มันรู้สึกว่ามันแพงอะ โอเค เดี๋ยวไปดูอย่างอื่น เราต้อง move on ค่ะ เราต้อง move on ถุงนี้หมดแล้วค่ะ ของใหญ่ มาดูถุงที่สอง ถุงที่สอง ถุงที่สองก็จะเป็นแบบของเล็กๆลงหน่อยนะคะ ของถูกๆละอันนี้ เฮ้ย สองอันนั้นแพงอ่ะ โอเค ทันทันทัน อันแรก ดิฉันก็อยู่วนเวียนอยู่ในครัวนะคะ เป็น ที่ทำทามาโกยากิ ก็คือที่กระทะทอดไข่หวานนะคะ อันนี้นะคะ นี่ เขาให้มาประกอบเองนะคะ โอเคนะ เคลือบมาก็แบบ โอเค เอาไว้ทำไข่หวานนะคะ แล้วก็มีตะหลิวซิลิโคนแถมมาให้ด้วย สองอันนะคะ อันนี้ไว้ทาน้ำมันที่กระทะ แล้วก็อันนี้ไว้ โอเค แบบนี้นะคะ ตัวอย่าง กระทะทอดไข่หวานนะคะ ราคา อุ๊ย อันนี้ได้ฟรี อันนี้เป็นของฟรีที่เราเลือกนะคะ ได้ฟรีมาหนึ่งชิ้น ชิ้นที่หนึ่งได้ฟรีอันนี้ ชิ้นถัดไป อันนี้ not ตาดาอ๋อ อันนี้นะคะ เป็น เป็น อันนี้เป็นกล่องใส่คลิงฟิล์มนะคะ เพราะว่า เวลาเราซื้อมาเนี่ย คือมัน จะใช้ยากมากเวลาที่อยู่ใน box อะแล้วก็แบบว่าจะจะดึงจะอะไรมันยากก็เลยซื้อที่ใส่มา ของแบบกระล็อกกระแลกนะ คลิงฟิล์มก็ออกมาทางนี้ แล้วเราใช้ก็พลิกมาแล้วก็ตัดตรงนี้ โอเค อันนี้นะคะ โอ้ my god หกจุดสองเก้า แพงไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท แพงไหมคะ คือมันหน้ามืดตามัวอะไรก็ไม่รู้ว่าสั่งของ หรือว่าถูกแล้วว่า สองร้อยสี่สิบ ถูกไหม หรือว่าไม่ถูก โอเค ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นกระดาษนะคะ เวลาเราทำเค้กนะคะ แล้วเราก็เอามาพันข้างๆเค้ก มันจะได้เอาเค้กออกมาง่ายๆนะคะ กระดาษอบ กระดาษใช้อบเค้ก ราคา สามจุดสี่เก้า นะคะ สามสี่สิบสอง ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบ บาท อะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ชิ้นต่อไป อ๋อ อันนี้เป็นที่ ที่ล้างแปรงแต่งหน้าค่ะ ที่ล้างแปรงแต่งหน้านะคะ เป็นแบบนี้ ฮะ ใส่ลงไปใช่ไหม แปรงมันก็ออกมา มันก็จะเหน็บอยู่ มันก็จะลอย หัวแปรงมันก็จะลอยมาประมาณกลางๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะซักแปรงให้เรา นะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ที่ล้างแปรงแต่งหน้า เจ็ดจุดสองศูนย์ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ประมาณ สามร้อย บาท สามร้อย บาทค่ะ โอ้ยมีอีกเยอะเลย อันนี้อะไร อันนี้อะไร ใครทายถูก อันนี้ อ๋อ มีที่บีบไส้ครีมเค้ก อันนี้อุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ เป็น เอ่อ เป็นที่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นที่อะไร เป็นที่เวลาที่ เราจะบีบครีมนะคะ จะบีบครีม เอ่อ ใส่ในถุงบีบเค้กอะ ใกล้จะวันเกิดฟิลลี่แล้ว ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน แล้วก็เอาถุงใส่ลงไป แล้วเราจะได้เอาครีมใส่ง่ายๆ เพราะทุกทีก็แบบ ทุลักทุเลอยู่นะคะ ที่บีบครีมอันนี้นะคะ สี่จุดเก้าเก้า สองร้อย บาท สองร้อย บาท แล้วเขาก็ให้อันนี้มาด้วย เป็นที่แบบบีบไส้ครีมคัสตาร์ด ไส้ครีมใน ในขนมปังใน ในเค้ก แล้วก็ชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นกระทะอีกแล้ว <laughs> ดิฉันคือเป็น แม่ครัวหัวป่า อุปกรณ์เยอะ อุปกรณ์ต้องมีครบอะ ถ้าเรา ถ้าเรามีอุปกรณ์แบบ ถ้าเรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราจะทำอะไรก็อร่อยค่ะ จริงๆอันนี้ อันนี้นะคะ ไว้ ทอดไข่ค่ะ ไว้ทอดไข่ดาวสวยๆ มันก็จะกลมๆ ไข่ดาวเราก็จะกลมๆนะ แล้วทอดทีเดียวได้สี่ใบนะ เห็นไหม อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ฟรี อันนี้ก็เป็นของฟรีอีกแล้วค่ะ ทำไมดิฉันไม่ไปเอาของฟรีชิ้นละ ยี่สิบแปด <laughs> ชิ้นที่แพงกว่านี้ อันนี้ราคาได้ฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ โอเค ชิ้นนี้ได้ฟรี คือมันหลอกเราได้ผลมากเลยนะ มันทำเป็นให้ของฟรีเราอย่างเงี้ย แต่เราอ่ะจ่ายไปมากกว่าที่เราได้ฟรีมาเยอะมากอ่ะ โอ้ย อันนี้ อันนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวจะทำข้าวปั้น ให้ฟินลี่กับแดดดี้ใส่ข้าวกล่องไปให้กินที่โรงเรียนกับที่ทำงาน ก็เอามาใส่ข้าวนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไป ก็เอาข้าวใส่แล้วใส่ไส้ลงไป แล้วก็ปิด แล้วก็กดจุ๊บ แล้วค่อยเอาออกมาพันสาหร่ายอะไรแบบเนี้ย เออ ทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ไอที่เป็นคำคำข้าว เออ อะไรนะ ลืมชื่อเรียกไม่ถูกแล้ว อันนี้นะคะ ราคา สี่จุดสี่เก้า ก็ประมาณ สองร้อย นิดๆ อะไรอย่างเงี้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ซื้อมา โอเค แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สันท่านสั่งเองก็จำไม่ได้หรอกค่ะว่าสั่งอะไร อ๋อ รู้แล้ว อันนี้ก็ อุปกรณ์ในครัวนะคะ ซึ่ง เป็นที่กรองน้ำมันน่ะ คือบางที คือน้ำมันน่ะไม่ได้ใช้เกินสองครั้งหรอกนะ ก็จะใช้ประมาณสองครั้ง ครั้งแรกถ้ามันมีเศษอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใส่ในนี้ลงไป มันก็จะกรองเศษออกมาได้เยอะเลย แล้วก็ได้ใช้อีกครั้งหนึ่งใสๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาเราทอดของแล้วเรายังเห็นมันใสๆอ่ะ ก็เสียดายค่ะ แต่ดูแบบบางมากอ่ะ ราคานะคะ ชิ้นนี้จะอยู่ที่ คือในรูปมันดูเป็นแบบของดีมาก แปดจุดเก้าเก้า เก้าสี่สามหก สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบ ก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไม เอาจริงๆ อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นที่แบบ เวลาทำคงทำเค้กหรือทำอาหารอะ ไว้เป็นพิมพ์อะ เออ ไว้เป็นพิมพ์ให้มันกลมๆ เวลาทำแบบอาหารฝรั่งที่เป็นแบบว่า เอ่อ ทาท่า พวกบีฟทาท่า ทูน่าทาท่า แล้วก็ไปใส่ใช่ไหม ทำจานให้สวย แต่ไม่ทำหรอก เพราะว่าทำไม่เป็น <laughs> เอามาไว้เวลาทำ เอ่อ พัฟ หรืออะไรอย่างเงี้ย ตัด เป็นกลมๆ ให้มันเป็นกลมๆได้ ประมาณนี้ค่ะ คือบอกแล้วว่าโดนสะกดจิตซื้อ บางทีตอนนั้นไม่มีสติไงว่าแบบ เออ เฮ้ย อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็อยากได้ ซื้อ ซื้อ กด กด พอมาดูตอนนี้ซื้อมาทำไมอ่ะ เฮ้ย อันนี้ราคาถูกมาก หนึ่งจุดสามเก้า ก็ควรถูกนะ เพราะไม่มีอะไรเลย หนึ่งจุดสามเก้า ก็ประมาณ ห้าสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท อันนี้นะคะ ก็โอเคไม่แพง ชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสเปรย์ สเปรย์น้ำมันค่ะ ใช้อันนี้ฉีดมันก็จะออกเป็นสเปรย์ฝอยๆออกมา เห็นไหม เวลาทำพวก เอ่อ แป้งทอร์ติญาที่แบบเวลาเราต้องเอามานาบในกระทะก่อน ซึ่งอันนั้นมันไม่ต้องใช้น้ำมัน เยอะไง ใช้แค่แบบเคลือบๆนิดนึง ก็เอาสเปรย์นี้ฉีดนะคะ อันนี้ราคา เอ่อ สี่จุดสี่เก้า สองร้อยกว่าบาท คุ้มไหม สองร้อยกว่าบาท พลาสติกไร้ๆมาก คือต้นทุนน่าจะยี่สิบบาทอะไรเงี้ย เฮ้ย เอานาไหนจะค่าขนส่งค่าผลิตค่าโฆษณาอะไรเขาอีกให้เข้าไป อันนี้ที่แยกไข่ ด้วยความที่ ไข่แตกบ่อยนะคะ ซื้อที่แยกไข่มาซะ จริงๆเขาบอกว่าเอา ก็คือเคยทำเหมือนกัน เอามือ เอามือล้วงไข่แดง แบบตอกไข่ใส่ถ้วยแล้วเอามือล้วงไข่แดงมานะ แต่ว่าก็นั่นแหละ มันดูแบบว่าไม่ไฮจีน เราก็เลยต้องมีที่แยกไข่ที่ถูกสุขลักษณะนะคะ นี่ อ่ะ ใส่ตรงนี้ก็แยก เห็นไหม ตอกโป๊ะไข่แดง อ๋อ ใช้สบาย อันนี้นะคะ ที่แยกไข่แดงก็ราคา คุณภาพก็ ก็พลาสติกธรรมดา แต่ตรงนี้เป็นซิลิโคน ก็โอเคหน่อย อันนี้นะคะ ที่แยกไข่ราคา หนึ่งจุดสองเก้า ก็ สี่สิบบาท โอเค สี่สิบห้าสิบบาทให้ไป นะคะ ชิ้นต่อไปก็เล็กๆอีกแล้ว อันนี้เวลาเราจะแบบ อย่างเวลาน้ำมันที่เราใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะกรอกกลับใส่ขวดเพื่อไปทิ้งหรือว่าจะกรอกอะไรใส่ขวดเล็กๆอะ คือมีปัญหามากดิฉันหกเละเทะตลอด ก็เลยซื้ออันนี้มาตัดปัญหากรวย กรวยค่ะกรวย นะคะ กรวยกรอกน้ำ หนึ่งจุดสี่เก้า ห้าสิบบาทเหมือนกัน เฮ้ยแต่ชิ้นนี้ห้าสิบบาทอ่ะ แพงไหม คือวัสดุน่าจะสิบบาทไม่ถึง ต้นทุนทำจริงๆน่าจะชิ้นละบาทสองบาทมั้ง แต่ก็นั่นแหละค่าโฆษณาค่านู่นค่านี่เขานะ แต่ว่ามันก็พับเก็บได้นะคะ เห็นไหม มันก็จะไม่เปลืองเนื้อที่ค่ะ เราเก็บไว้ในลิ้นชักที่ใส่ช้อนส้อมอะไรได้นะคะ ห้าสิบบาท หมดยัง เหลืออีก โอเค เหลืออีกสองชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นนี้อะไรรู้ไหม คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในครัว เพราะว่าดิฉันใช้ชีวิตอยู่ในครัวเยอะมากนะคะ นี่ อันนี้เป็นอะไรใครเคยดูรายการที่แบบว่าเชฟทำอาหารที่แบบสับๆๆๆเร็วๆ แล้วเขาก็เอาอันเนี้ย มีที่วัดให้ด้วยนะ มีที่วัดปริมาตรให้ด้วย แล้วก็มีบอกนะคะว่าหนึ่ง cup เท่ากับกี่ออนซ์เท่ากับ หนึ่ง tablespoon เท่ากับกี่มิลอะไรอย่างเงี้ย โอ้ มีประโยชน์มาก <laughs> ซื้อมาทำไม เอามีดโกยก็ได้ แต่ว่าซื้อตามเขาใช้ตามเชฟ มันจะมีเชฟเด็กอะ Cooking with Kian อะนางชอบใช้อันนี้ ก็ซื้อมาใช้บ้าง เอ่อ โอ้ ไม่ถูกนะคะ สองจุดเก้าเก้า ร้อยยี่สิบบาท <laughs> ถูกไหม ร้อยยี่สิบบาท แต่ว่าอันนี้สแตนเลสหนามากค่ะ ไม่งอไม่อะไรได้เลย โอเคอ่ะ ร้อยยี่สิบบาท ชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะ สำหรับต้นไม้ไม่ได้อยู่ในครัว คือเรามีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นไง ใบมันก็จะแงงแงง ทีนี้เราจะรวบให้มันอยู่ใน ไม่ ไม่ยื่นออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยซื้ออันนี้มา แต่คือมันดูสั้นกว่า คือมันดูสั้นมากอะ ซึ่งใช้ไม่ได้กับต้นไม้ดิฉันค่ะ ไอ้ต้นไม้อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หกสิบบาท โอ้โห หกสิบบาทซื้อมาทำไม คือยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นที่เป็นต้นเรื่องของทั้งหมดนี้ ก็คือไอ้ชิ้นนั้นนี่แหละที่ทำให้ได้มาสั่งพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นที่ใส่ข้าวสาร ซึ่งเป็นที่ใส่ข้าวสารที่แบบว่าเราไม่ต้องมานั่งเปิดนั่งยกอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งเอาไว้แล้วเราก็เอาแก้วไปลองปูด หนึ่งถ้วยเอามาใส่ชุบชุบชุบ ไม่รู้จะดีอีกหรือเปล่า แต่อันนั้นเป็นได้ฟรี คือทั้งหมดนี้นะคะที่เราซื้อมานะคะ ราคา เก้าสิบสาม ยูโรนะคะ ก็ประมาณเกือบเกือบสี่พันน่ะ สี่พัน สี่พัน คุ้มไหม ลองคอมเมนต์มากันหน่อยนะคะ ว่ามันคุ้มไหมกับเงิน สี่พัน ของดิฉัน กับไอ้ของพวกนี้เนี่ย บอกแล้วโดนสะกดจิตซื้อ คือแบบลบแอปทิ้งไปตั้งหลายรอบแล้วนะ แล้วมันก็ชอบมีแบบให้เรามากดแล้วโหลดใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็หลงกลมันอีกจนได้ โดนไปอีก สี่พัน ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รีวิวของ Temu ตรงปกกันไหม ก็เชอรี่คิดว่ามันก็โอเคนะ ตรงปก แต่สำหรับราคาเนี่ย คือมันก็มีทั้งถูกกว่าราคาแล้วก็แพงกว่าราคา ถามว่า รับได้ไหม อันนี้ก็คือรับได้หมดเลยสำหรับของที่มาวันนี้นะคะ แต่อันนี้รับไม่ได้ เจ็ดสิบ บาท พลาสติกง่อยๆมาอย่างเงี้ย เจ็ดสิบ บาทอะเอามาทำไมก่อน เดี๋ยวก่อน คือเราก็สั้นกว่าที่แบบในรูปเยอะเลย คือเนี่ย พอเอาวางที่ต้นไม้มันก็ยังไม่แบบ ไม่ขึ้นอะ เมื่อกี้นะคะ เราไปลอง จะใส่ด้ามนี้เข้าไปในกระทะ อันนี้ตัวนี้ได้ฟรีนะ แต่ว่าใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้ ก็คือมันของมัน defect อะนะ มัน มันไม่ดีอะ แล้วเราก็เลย เราก็เลยจะ return ค่ะ แล้วเราก็บอกเหตุผลไปว่า เอ่อ ของมันไม่ work นะ มัน มันมี defect แล้วทีนี้ เราก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เงินคืน เพราะว่าไอ้ของอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวแถมฟรี แล้วทีนี้พอเรากด submit ว่าเราจะ return เขาก็ขึ้นมาว่า เดี๋ยวเขาจะ refund ให้ สิบห้ายูโรเก้าสิบเก้า สำหรับกระทะนี้นะ ก็ประมาณ เอ่อ หกเจ็ดร้อยอ่ะ เขาก็จะ return เงินมาให้เรา แต่ว่าเราไม่ต้องคืนของ คือเราไม่ต้องส่งของกลับ แต่เขาจะคืนเงินให้เราใน Temu account ก็คือ เราสามารถเอาไปซื้อของใน Temu ได้อีกนะคะ อีก สิบห้า ยูโร ก็ถือว่าโอเคนะ เขาก็ถือว่ามีความรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าแบบซื้อแล้วตามอะไรไม่ได้ หรือคืนอะไรไม่ได้เวลาของมีปัญหา เท่าที่เจอมายังไม่เคยมีปัญหาอะไร แค่ของมันแบบว่า quality อาจจะ cheap cheap มันใช้ได้แหละ แต่ quality มันไม่ค่อยโอเคไง ก็แค่นั้น แต่ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้เนาะ อย่างอันที่ใช้ไม่ได้ เขาก็คืนเงินมาให้เรา ขนาดว่าไม่เสียตังค์อันนี้ยังคืนเงินมาให้ อ๋อ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง เราพอเราเข้ามาดูในแอป คือมันจะมีปุ่มที่บอกว่า price adjustment แล้วก็เรากดเข้าไปดู มันก็จะบอกว่าของอันนี้เนี่ยปรับราคาเป็นเท่านี้ก็จะได้เงิน จะมีเงินส่วนต่างประมาณ หนึ่งยูโรจุดห้าสิบ ยี่สิบเซนต์อะไรประมาณเนี้ย แล้วพอรวมๆกันทั้งหมด เรากดว่าเราขอ เอ่อ ขอ เอ่อ adjust the price มันก็จะคืนเงินส่วนต่างตรงนั้นให้เรามาอีกนะ แต่ก็เข้าบัญชี Temu ให้เราเข้าไปช็อปอีกนั่นแหละ คือมันก็เป็นกลของมันอีกนะ ให้เราไปช็อปอีก พอเราดูของเยอะ อันนู้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้สะกดจิตเราอีก แล้วเราก็ซื้อเกินราคาที่ได้ refund คืนมาอีกค่ะ ค่ะ Temu คือวิธีการขายการให้การคืนของ Temu เนี่ย มันก็ได้ผลนะ เอาจริงๆ คือเนี่ยมันหลอกคืนเงินเข้า account เราอีกให้เราไปช็อปอีกไง เราก็จะตาลายแล้วเราก็จะโดนสะกดจิต แล้วเราก็จะซื้อเกินเงินที่ได้คืนมาอีกค่ะนะคะ คือมันเป็นเทคนิคการขายที่แบบมันได้ผลเอาจริงๆ เหมือนจะแบบให้นะให้ให้แต่ได้ผล คือถ้าไม่ได้ผลเนี่ยนางไม่ขยายไปหลายประเทศเมืองไทยก็ถึงแล้ว ใครโดนหลอกไปแล้วบ้าง ก็สำหรับรีวิวของที่สั่งจาก Temu วันนี้นะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ ก็คืออยากจะรีวิวให้ดูกันนะคะ ว่ามันตรงปกไม่ตรงปกอะไรยังไงสำหรับวันนี้ <laughs> ขอลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่ามันคุ้มค่าไหมกับเงิน สี่พัน เนี้ย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยทุกคนมันเป็นความโกงของดิฉัน ของเขาดีค่ะ ของเขาไม่ได้ defect ค่ะ แต่อีเนี่ย defect เอง <laughs> คือเห็นไหมว่าเราสั่งกระทะมาสองอันก็คืออันนี้กับอันนี้ แล้วดิฉันก็เอาอีอันนี้เนี่ยมาใส่พยายามใส่กับอีอันนี้ไง ซึ่งมันใส่ไม่ได้ไงคะ แล้วดิฉันก็ ร้องเรียนเข้าไปเรียบร้อยแล้วว่าของมัน defect <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งมาเห็นว่า เอ้า มีสองอันเหมือนกันเลย ก็เลยมาลองใส่ดูใหม่ <laughs> ให้มันใส่ได้ ของเขาดี ของเขาไม่ได้ defect อีฉันนี่แหละค่ะ defect เอง <laughs> อาย <laughs> ของดีค่ะ โอเค แล้วยังไง เดี๋ยวต้องไปบอกในแอปก่อนว่ามันใช้ได้